การประกวดรางวัลคนคลังคิดซีซั่นสาม เป็นการส่งเสริมกระตุ้นสร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากรในสำนักงานรัฐมนตรีและสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง ให้เกิดการตื่นตัวในการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการทำงาน ตลอดจนการให้บริการในรูปแบบต่างๆ โดยใช้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงาน ตอบสนองความต้องการ และสร้างความพึงพอใจต่อผู้รับบริการ โดยการประกวดรางวัลคนคลังคิดซีซั่นสามในครั้งนี้ มีคณะกรรมการตัดสินรางวัลประกอบด้วย นางสิริวรรณแก้วมูลเนียม ประธานคณะกรรมการตัดสิน นายอำนวยพรีมลวงศ์กรรมการตัดสิน นางยาใจพัฒนาสุวสันต์กรรมการตัดสิน นายสันติอ่ำศรีเวียงกรรมการตัดสิน นายกุลเสกลิมปิยากรกรรมการตัดสิน นายสิทธิรัตน์ดาโลกามาศเลขานุการ นายวรุษวิกรมโรจนานันท์ผู้ช่วยเลขานุการ การประกวดรางวัลคนคลังคิดซีซั่นสาม ได้กำหนดประเภทผลงานแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ประเภทหน่วยงานระดับสำนักหรือกลุ่มงาน และประเภทระดับบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ประเภทหน่วยงานระดับสำนักหรือกลุ่มงาน มีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวนสองผลงาน ได้แก่ ระบบบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤตโดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการจัดเก็บข้อมูลสรุปย่อเนื้อหา และใจความสำคัญของแผนบริหารความพร้อม ต่อสภาวะวิกฤตของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง และมีฟังก์ชันสนับสนุนการทำงานนอกสถานที่ เพื่อให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาที่ต้องการ ระบบบริการ Tax Single Sign-On โดย ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นการต่อยอดระบบการให้บริการหน้าภาษีออนไลน์ ที่เชื่อมสามกรมภาษีไว้ด้วยกัน ซึ่งต้องการพัฒนาเชื่อมโยงกับระบบงานอื่นของกรมอื่นมากขึ้น เช่น ระบบทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง หรือระบบงานของกระทรวงพาณิชย์ เพื่อลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ประเภทระดับบุคคลหรือกลุ่มบุคคล มีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวน แปด ผลงาน ได้แก่ ผู้ช่วยผู้ตรวจมืออาชีพ สองพันยี่สิบ โดย นายชวลิตบุญยภูสิทธิ์ สำนักตรวจสอบและประเมินผล เป็นการจัดทำรายงานผลการกำกับติดตาม และการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง ในรูปแบบวิดีโอไฮไลท์และเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ม็อบจ็อบ โดย นายรัตนพลเข็มบุภา นายชนะพลชัยทัพ และนางสาววริณีเข็มทอง สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นการจัดทำแอปพลิเคชันในการให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวบัญชี การสอบแข่งขันบรรจุเข้ารับราชการ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา และสามารถจัดเก็บเป็นข้อมูลการให้บริการเพื่อนำมาวิเคราะห์ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล เทคโนโลยี อาร์ พี เอ Robotic Process Automation โดยนางสาวปิยานีสุขจำเริญ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นการนำเทคโนโลยี อาร์ พี เอ มาช่วยในการทำงานที่ต้องใช้เวลานานและงานซ้ำๆ เช่น งานคัดลอกข้อมูล งานเก็บข้อมูล ระบบจะช่วยในการทำงานด้านต่างๆ เปลี่ยนเป็นแบบอัตโนมัติ ช่วยให้งานมีประสิทธิภาพ ลดระยะเวลา และลดความผิดพลาดลง ระบบบริหารจัดการเอกสารอัจฉริยะ โดยนายกจรศักดิ์เชื้อเมืองพาน กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร เป็นการจัดทำโปรแกรมช่วยในการบริหารงานระบบงานสารบรรณ ในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารให้เป็นระบบ ตั้งแต่การจัดเก็บ ค้นหา การรักษาความปลอดภัยเอกสารลับ และการทำลายเอกสารโดยอ้างอิงจากระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ระบบทุนการศึกษาอัจฉริยะ Smart Scholarship System โดยนายยุติธรรมมีสามเสน สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นการจัดทำเว็บไซต์เพื่อให้บริการข้อมูลด้านทุนการศึกษา ให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับทุนการศึกษาของตนเองได้ง่าย สะดวกรวดเร็ว ลดปริมาณการใช้เอกสาร และได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง Mob Automation โดยนางสาวสุรนารีศิริกุล ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นระบบอัตโนมัติทางการคลัง โดยการพัฒนาปรับใช้เซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่ สร้างฐานข้อมูลใหม่ที่มีอยู่เดิม ได้แก่ ระบบเงินเดือน ระบบบุคลากร เป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่เพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้าไป เช่น ระบบประเมินผลรายบุคคล การลดหย่อน การเบิกจ่าย การแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ หรือ Facebook เพื่อลดขั้นตอน ลดเอกสาร และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แอปพลิเคชัน Mob หนึ่งหกแปดเก้า โดยนายพจนาถ พลศรี ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริต เป็นการจัดทำแอปพลิเคชัน เพิ่มช่องทางในการรับเรื่องราวร้องเรียนต่างๆ ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว สามารถติดตามเรื่องร้องเรียนต่างๆของตนเองได้ผ่านทางระบบ ลดขั้นตอนในการประสานงาน สะดวกรวดเร็วขึ้น สามารถจัดเก็บเป็นฐานข้อมูล เพื่อให้ผู้บริหารสามารถใช้ในการวางแผนประกอบการตัดสินใจ เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ระบบวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสนับสนุนการประเมินผลโครงการ โดยนางสาวธมิธนาชัยเจนกิจ นางสาวธนาวันไพศาลพาณิชย์ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นางสาววัชรพรคลุมพีวงศ์ สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นการจัดทำระบบประมวลผล เพื่อเข้ามาช่วยในการประเมินผลการดำเนินโครงการของหน่วยงาน และสรุปรายงานข้อมูลในเชิงวิเคราะห์และสังเคราะห์ ให้ครบถ้วนทันสมัย ถูกต้องและแม่นยำ เพื่อช่วยในการตัดสินใจของผู้บริหาร นี่คือผลงานนวัตกรรมที่สามารถไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับกระทรวงการคลังต่อไป